ชาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชา ชาดีดาชาดีดาดีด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ซอยอิสรภาพ 27 ค่ะ แขวงวัดอรุณนะคะ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครนะคะ คลิปนี้นะคะโมก็มาที่ร้านข้าวเหนียวมะม่วงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาร้านเด็ดแถวอิสรภาพค่ะ ร้านนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นข้าวเหนียวมูนมีความหอมหวานมันและเขาใช้กะทิที่ไม่ผสมแป้งเลยนะคะ เป็นกะทิ 100% เลยนะคะ แล้วก็มะม่วงเนี่ยเขาเอามาจากชาวสวนโดยตรงเลยนะคะ นั่นก็คือร้านข้าวเหนียวมะม่วงสาลี่ทิพย์ค่ะ มีบัตรคิวด้วยนะจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนข้าวเหนียวมะม่วง fever นะคะ แต่ร้านนี้ลูกค้าเขาเยอะอยู่แล้วนะ สวัสดีนะคะ
จ้า
อันนี้ชื่อคุณอะไรคะ
เล็กค่ะ
คุณเล็ก คุณเล็กคะร้านนี้ขายอะไรยังไงราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ก็มีข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวสังขยาปลาแห้งหน้ากุ้งข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวถั่วดำอะค่ะก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ของที่ร้านจะมีอกล่องกับน้ำดอกไม้นะคะ
อ๋อมี
ใช่
สองพันนะคะ
ใช่ก็ถ้าเป็นหน้ามะม่วงอาจจะเหมาของสวนประจำอะค่ะเป็นเจ้าประจำก็จะราคาสูงกว่าที่อื่นหน่อยแต่ว่ารับรองความหวานค่ะแต่ว่าขายทั้งปีนะคะถ้านอกฤดูก็จะมีมาเรื่อยๆเป็นสวนอื่นๆนะคะ
อ๋อขายทั้งปีเลย
ใช่ค่ะ
แล้วขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงวันไหนบ้างคะ
ก็ประมาณถ้าเต็มครบจริงๆก็8 โมงค่ะถึงประมาณทุ่มทุ่มครึ่ง ทางร้านจะนึ่งทั้งวันนะคะนึ่งเรื่อยๆนะคะนึ่งหม้อต่อหม้อไม่ได้ทำทิ้งเอาไว้อะค่ะ
ขายข้าวเหนียวแยกก็ได้มะม่วงแยกก็ได้
ใช่ค่ะหรือเป็นชุดก็ได้ค่ะ
แล้วขายมากี่ปีแล้วคะจุดเริ่มต้นเป็นไงคะ
โอ้โห อันนี้มันรุ่
รุ่นสอง
นสองค่ะต่อจาก
ประมา ณ 30 60 ปี
60 ปีแล้วนะจ๊ะ
เรา 30เขาคนแรก30 กว่าปี
อ๋อ
ก็เป็น60 ปีแต่ที่นี่ของที่นี่นะคะกะทิมันจะข้นนะคะเป็นหัวกะทิล้วนๆไม่ได้ใส่แป้งนะคะ
จุด
ค่ะ
เด่นของที่นี่คือกะทิเราไม่ได้ใส่แป้ง
ข้าวเหนียวก็จะ หอมมัน
เป็นหัวกะทิล้วน
ค่ะ แล้วก็มะม่วงก็รับมาจากทางเขา
ใช่จะเป็นใช่สวนดำเนินนะคะจะเหมาสวนเอาไว้เลยจองเขาไว้อะค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนก็จะไม่หวานมากนะคะทานได้เรื่อยๆไม่เลี่ยนนะคะ ใส่ทุเรียนเนื้อดีค่ะไม่ได้เละมาก
ค่ะ
จ้า
แล้วช่วงนี้ที่เป็นกระแสมิลลิกินมะม่วงนี้ขายดีขึ้นไหมคะ
ขายดีขึ้นค่ะวันเนี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงปอกปกติทางร้านจะครึ่งโลอะไรอย่างเงี้ยเป็นขายเป็นโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาชั่งหน้าร้านเอาไว้แต่ตอนนี้เนี่ย2 วันนี้ก็คือเป็นปอกเป็นชุดซะส่วนใหญ่อะค่ะ ก็ทำไม่ทันตรงนี้ก็ต้องปิดแอปก่อนนะคะ
อ๋อต้องปิดแอป
เพราะว่าหน้าร้านก็แน่นแล้วเคลียร์ต้องเคลียร์หน้าร้านก่อนนะคะ
ปกติมี Delivery ด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะมีสั่งได้ทางโรบินฮูดกับทางไลน์แมนนะคะค่ะแล้วแต่ลูกค้า
อ๋อแล้วแต่ลูกค้า
แต่บางทีเราก็ดูมะม่วงให้อย่างเงี้ยถ้ามันหวานอันไหนหวานกว่าก็ปอกอันนั้นให้
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่วัยรุ่นก็จะนำดอกไม้เพราะมันเนื้อเยอะ
ค่ะ
แต่คนไอ
มีอายุเขาจะชอบอกล่องเพราะว่ามันหอมหวาน
ใช่ก็จะออกร่อง ใช่
บ้านโมก็ปลูกนะอกล่องอะค่ะแต่ว่ายางยังไม่สุกเลย
ใช่หายากนะ
หายากค่ะต้องเป็นแบบฤดูมันจริงๆเพราะว่าตามฤดูอะค่ะ นี่อันนี้100นะคะทุกคน ปอกรวดเร็วนะคะ ใช้มะม่วงหนึ่งวันหนึ่งหลายโลไหมคะ
โอ้ส่งมาเป็น20-30ตะกร้าค่ะ
20-30ตะกร้าเลยตะกร้าละกี่โลคะ
โห15-20มั่งเลยอะ
โอ้โห
เพราะข้าวเหนียวมันนึ่งทั้งวันอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวนี่ประมาณกี่โลคะ ที่นึ่งอะ
ข้าวเหนียวหม้อหนึ่งก็ประมาณ15 โล
15 โล
วันหนึ่งก็10-20หม้อได้อะช่วงเนี้ย
โอ้โห ขอให้ปังๆเลยนะคะ
ข้าวเหนียวขอบคุณมากค่ะ
นี่ค่ะ
ข้าวเหนียวร้อนมันจะรสจัดหน่อยนะคะ
ดูท่าทางนุ่มมาก ค่ะรสจัดหมายถึงเข้มข้นใช่ไหมคะ
มันจะเข้มข้นถ้ามันเย็นกว่านี้มันก็จะอ่อนมาหน่อยนึง
อ๋อค่ะ นี
สติกเกอร์เราหาย
่
จ้า
120ชุดหนึ่งเดี๋ยวเราดูกันต่อเลยนะจ๊ะ เขาติดโลโก้ด้วยนะทุกคนนี่ค่ะเอาไว้นี่ก่อนก็ได้ค่ะของโม
เดี๋ยวใส่ถุงให้นะ
ได้ค่ะทำของท่านอื่นก่อนได้เลยค่ะ100 120นี่ก็คือเป็น เขาเรียกว่าไงคนละขนาดกันนะคะ เป็นกล่องคนละขนาดกันนะคะทุกคน โอ้โหวันนี้ท่าทางจะแบบหวานฉ่ำมากเลยนะคะทุกคนนี่
เห็นร่องสีจืดแต่นั้นคือหวานมากเลยนะ
อืมค่ะ
ตอนนั้นก็สวนดำเนินไม่ค่อยมีใครขายอ่ะนั้น
ใช่ใช่ค่ะอกร่องอะหาทานยากนะนอกจากแบบว่าในท้องถิ่นนะคะในท้องถิ่นที่แบบว่าเขาปลูกอกร่องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ
ถ้าถั่วดำไม่มีแล้วใช่ไหมหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ สังขยาพี่เอาแบบไหนเอาเป็นถ้วยเหรอะคะ เป็น140จ้า
นี่ แล้วก็อันนี้ ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวนุ่ม
120นะคะอันนี้ ขอบคุณค่ะ มีลูกค้ามาหน้าร้านเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ชุดละ100อันนี้เป็นมะม่วงอะไรคะ
ร่องค่ะ
หกร่องนะคะ นี่ สวยงามนะคะ หลายลูกเลยค่ะ อันนี้กล่องเท่าไหร่อะคะ
กล่องละ100ค่ะ
กล่องละ100
ปริมาณมันขึ้นอยู่กับฤดูนะคะถ้ามะม่วงถูกเราก็ใส่ให้เยอะหน่อยแต่ถ้ามะม่วงแพงเราก็จะลดมะม่วงลง
อ๋อค่ะ ค่ะอันนี้ดูน้องนะคะ น่ารักมาก มีฝาแล้วก็มีโลโก้อะไรเรียบร้อยเลยนะคะสวยงามมาก สุดละ100นี่ไม่น้อยเลยนะทุกคน นี่ค่ะแล้วก็มีกะทิให้นะคะแล้วก็มีถั่ว ให้ด้วย
ได้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ อันนี้ฉ่ำมาก
ถ้ามันมีตำหนิมีอะไรนิดหน่อยเราก็จะเติมมะม่วงให้นะคะเผื่อมันอาจจะมีช้ำนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ข้าวเหนียวน่ากินไหมทุกคน เรียบร้อยค่ะ100 บาท
โลโก้ติดไม่ทันเลย
ติดไม่ทันเลยนะคะโลโก้ ต้องติดกันหน้างานเลย
ผ่านช่วงสงกรานต์มาแล้วไงช่วงทำบุญอะไรเงี้ยออเดอร์เยอะก็เตรียมพร้อมแต่ตอนเนี้ยเป็นกระแสนอก
ค่ะ
เลยยาวเลย
ยาวเลยนะคะ แม่ไปไหนมาจ๊ะ
อ๋อต้มกะทิ
อ๋อแม่ไปต้มกะทิมา นี่ไงกะทิใช่ไหมคะแม่ เนี่ยเข้มข้นมากทุกคน โห
เนี่ยตรงนี้ก็ถ่ายได้ไม่ได้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวแม่จะพาไปดูนะคะ
ใส่ใบเตย
ใส่ใบเตยนะคะทุกคน ในนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างคะแม่
ก็คือใส่น้ำตาลกับเกลือ
อ๋อน้ำตาลกับเกลือแล้วก็ใบเตย
สองอย่าง กับใบเตยกะทิสดไง
ค่ะแม่ ต้องให้เดือดเลยนะคะทุกคน อือหือ
คนไม่เคยต้มเห็นยังไงก็ต้มไม่ได้
อืม
ของมันออกมาเนี่ยแม่เริ่มข้นเลย
ค่ะ ต้องหมั่นคอยคนตลอดนะคะ
ล้น
เดี๋ยวล้น แม่บอกเดี๋ยวล้นนะคะนี่ทุกคนน่าทานไหม โอ้แม่ในกล้องแบบสวยมากค่ะ ของจริงสวยกว่า <laughs>
ให้ดูน่าจะเสร็จแล้วนะ
ค่ะแม่
ให้ดูใบเตย
นี่ทุกคน ขออีกรอบค่ะแม่
เสร็จแล้วว่ามันล้นแล้ว
ค่ะอ๋อแค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหมคะแม่
เนี่ยล้นเต็มที่ค่ะนี่ล้นเต็มที่แล้วนะ
ค่ะ
ปล่อยให้ถ่ายในล้นเต็มที่แล้วเดี๋ยวปิดแล้ว
ค่ะ
เห็นไหม
ได้เลยค่ะแม่
ไม่ได้ใส่แป้ง สวยไหม
สวยมากค่ะแม่ค่ะนี่กิโลกรัมละ120 บาทนะจ๊ะทุกคนนี่ สวยๆเลยโลละ120เขามีป้ายให้เรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน เป็นกะทินะคะทุกคน ก็มีลูกค้ารอแล้วนะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้โมสั่งเป็นชุดละ100นะคะเขาเริ่มต้นที่ชุดละ100ก็จะมีข้าวเหนียวมูนแล้วก็มะม่วงอันนี้เขาให้เป็นมะม่วงอกร่องมานะคะแต่เราจะเอามะม่วงอะไรก็ได้นะคะ น้ำดอกไม้ก็ได้อกร่องก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราชิมกันเลยราดน้ำกะทิฉ่ำๆเรียบร้อยแล้วค่ะ หืม หืม
มืดจังวะ
นี่ค่ะ หืม ฟินมาก ข้าวเหนียวละมุนมากค่ะทุกคน ข้าวเหนียวนะคะ มีความนิ่มหอมนะคะ หวานมันแล้วก็มีความเค็มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยเลย เหมือนแม่มูนให้เลยที่บ้านอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็มะม่วงนะคะ เห็นสีแบบนี้นะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน หวานฉ่ำมาก แล้วเขาก็ให้เป็นเนี่ยถั่วเหลืองมา แต่ว่าโมยังไม่ทานนะคะ อื้อหือ มะม่วงหกร่องอร่อยมาก คือแบบเหมือนแม่ทำเลยอ่ะ ข้าวเหนียว นุ่มมาก หอมนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย